มาดูกันค่ะว่าฝึกให้หมาคอยทำยังไง สมมุติทุกคนมีขนมแบบนี้กันอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ก็ให้เลือกขนมที่เขาชอบมากที่สุด อันนี้จะเป็นแผ่นปลานะคะ ที่สายลมชอบมาก ครั้งที่เราให้ขนมไปเนี่ยเชลี่อยากจะให้ทุกคนไม่ใช่แค่ให้ขนมเขาเฉยๆ แต่ทุกครั้งที่ให้ขนมรู้แล้วครับ ทุกครั้งที่ให้ขนมเนี่ยควรที่จะฝึกเขาไปในตัวค่ะ เพราะว่าการที่ให้ขนมเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาชอบมาก และการที่เราฝึกกับน้องหมาพร้อมกับขนมเนี่ยจะทำให้เขาจดจำเรื่องการฝึกได้ง่ายขึ้นค่ะ ง่ายที่สุดเลยค่ะ คือให้เขารู้ว่าอันเนี้ยคือขนมเขา ถ้าสมมติเกิดตอนแรกเขาไม่เห็นสมมติเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ ก็ให้เขาดมว่าอ่านี่คือขนมนะ แล้วเราก็จะทำแบบไหนก็ได้ในการให้เขาคอยค่ะ อันนี้เป็นเบสิกเบื้องต้นเลย สายลมหมอบ คือเชลี่สั่งให้เขาหมอบค่ะ แล้วเชลี่ก็ให้เขาคอย คอย จะเห็นนะคะว่าเชลี่เอาขนมเนี่ยไปวางไว้ตรงมือเขา ถ้าตอนแรกทุกคนยังทำไม่ได้ก็แนะนำว่าวางห่างก่อนนะคะ วางห่างจากพื้น หมายถึงว่าบนตัวเขานิดนึง เพราะว่าถ้าเราวางใกล้จะทำให้น้องหมาสามารถกินขนมได้เลย ดังนั้นเราต้องวางขนมให้ห่างจากตัวน้องหมานิดนึงนะคะ แบบนี้ แล้วพอเขารอแบบนี้นะคะ เราก็บอกเก่งมาก แล้วเราก็ให้เขากิน หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆขยับไปให้ใกล้ขึ้นนะคะ เมื่อกี้เราวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ขยับเข้าไปใกล้ๆมากขึ้น วางใกล้ขึ้นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็บอกให้คอย ถ้าเกิดเขาจะเข้ามาก็ให้กันออกนะคะ แล้วก็บอกกินได้ เก่งมาก แบบนี้นะคะ ค่อยๆใกล้ขึ้นไปเรื่อยๆ พอเราทำซ้ำๆเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าคอยแปลว่าอะไร หลังจากนั้นก็จะสามารถวางบนตัวเขาก็ได้ จะวางกี่ชิ้นก็ได้แบบนี้นะคะ หรือว่าจะวางแบบนี้ก็ได้ คอย จะเห็นนะคะว่ามีทั้งหมด หนึ่ง ชิ้นบนจมูกเขา จะมีทั้งหมด สาม อันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม อาจารย์เราก็บอกกินได้ เก่งมาก อ่า ถ้าวางไว้อย่างนี้เขาจะไม่กินนะคะ ก็จะสั่งกินได้ เก่งมาก คอย กินได้ แบบนี้นะคะ อันนี้คือง่ายสุด การที่ทำให้หมาคอยเริ่มต้นจากอาหารเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด และเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องฝึกหมา การฝึกให้หมาคอยเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ คลิปก่อนหน้านี้ที่ทุกคนได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของน้องหมาและเราค่ะ การฝึกหมาให้คอยกับอาหารสำคัญแค่ไหนค่ะ
ลองเริ่มฝึกกันได้เลยนะคะ
เก่งมาก